ก็คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมทุกคนหลายๆคนเนี่ยก็คือ สงสัยแล้วก็ถามกันมานะครับทุกช่องทางเลยนะครับผมทั้งของผมแล้วก็ของมิวนะครับซึ่งผมก็จะขอมาตอบอีกทีแล้วกันนะครับผมว่าตอนนี้สถานะมันเป็นยังไงนะ ก็จากที่ผมได้ดูคลิปมิวพูดไปเนี่ยนะครับมิวได้พูดว่าตอนนี้คือ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับ DJDREAMERTH นะคะทุกคนโอเควันนี้เราก็จะมาเคลียร์กันนะทุกคนคือทุกคนถามมาเยอะมากแบบพี่ดีมหายไปไหนอย่างนี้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 อย่างนู้นอย่างนี้นะคะทุกคนวันนี้เราก็เลยเชิญดรีมเมอร์มาออกช่องเรานะคะให้มาพูดเลยว่าสรุปเราจะ เป็นยังไงกัน
ที่เธอเรียกเขามาวันนี้คือยังไงสรุป
ก็คือเธอก็เห็นเมนใช่ป่ะเมนเยอะมากแบบตาม TikTok Facebook IG YouTube ถามถึงเขากับเธอว่าแบบยังคบกันอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคลิป Q&A ที่เขาตอบไปอ่ะมันจะแบบว่าเลิกก็ไม่ได้ไม่เลิกก็ไม่ได้คือความสัมพันธ์ของเราสองคนก็ยังอยู่แบบ คุยอยู่แล้วก็แบบก็คบกันอยู่แหละแต่แบบไม่ค่อยได้เจอกันมากกว่าเพราะต่างคนต่างติดเรียนอะไรอย่างเงี้ยแบบมิวติดเรียนดีมก็ติดเรียนถึงเราจะอยู่คณะสาขาเดียวกันนะแต่แบบด้วยความที่เราเรียนคนละห้อง แบบเวลาก็ไม่ตรงกันแล้วด้วยความที่ดีมอ่ะก็ไปถ่ายคลิปกับครอบครัวหัวฟ้าก็เลยไม่ค่อยได้เจอกัน ก็ตอบว่าก็ยังคบกันอยู่ค่ะทุกคน เขาตอบไปว่าแบบยังไม่ชัดเจนวันนี้เขาก็จะเลยเรียกเธอมาเคลียร์ จะได้รู้เรื่องไปเลย
ความจริงอ่ะเขาไม่อยากมาออกหรอก ก็คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมทุกคนหลายๆคนเนี่ยก็คือ สงสัยแล้วก็ถามกันมานะครับทุกช่องทางเลยนะครับผมทั้งของผมแล้วก็ของมิวนะครับซึ่งผมก็จะขอมาตอบอีกทีแล้วกันนะครับผมว่าตอนนี้สถานะมันเป็นยังไงนะ ก็จากที่ผมได้ดูคลิปมิวพูดไปเนี่ยนะครับมิวได้พูดว่า ตอนนี้คือยังไม่เลิกกันแต่ก็อาจจะห่างกันเพราะด้วยเรื่องงานแล้วก็เรื่องเรียนใช่ไหม นะครับแต่ความจริงมันมีอะไรที่แบบว่า เยอะกว่านั้นนะครับผมแต่ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เอาออกมาพูดไม่ได้นะครับผมทุกคนแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่า ตอนนี้นะครับผมถามว่าผมยังคุยกันอยู่ไหมผมก็ยังคุยกันอยู่นะครับผมแต่ว่าผมจะให้มิวเนี่ยกลับมาทำคลิปแล้วนะครับปกติ
แล้วสรุปเราจะกลับมาคลิปทำคลิปกับเขาไหมเพราะแบบ FC อะขอมาเยอะมากอยากให้เรากลับมาทำด้วยกัน
คือตอนนี้เขาต้องบอกตรงๆว่า ก็อย่างที่เธอรู้อะเมื่อก่อนเขาแบบทำคลิปจีบสาวมาโดยตลอดใช่ไหมแล้วเขาก็ต้องแบบว่าพึ่งสาวอะแบบว่าไปจิ้นกับสาวนู่นนี่นั่นใช่ไหมมันทำให้แบบว่าเมื่อวันใดวันหนึ่งอะสาวเน็ตไอดอลที่เราเล่นด้วยอะเขาอยู่ดีๆเขามีปัญหาไปอะ คนก็คิดว่าแบบว่าเลิกทำคลิปเพราะอะไรเงี้ยแล้วแบบคนก็หายไปเลยอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้เขาก็ไปอยู่กับครอบครัวหัวฟ้า ก็คือพวกพี่เนมอะไรพวกเนี้ย เออซึ่งมันก็เหมือนเปลี่ยนสไตล์ไปเลยไม่ต้องจีบสาวก็อยู่กันเป็นแบบว่าครอบครัวได้ ก็คือตอนเนี้ยมันแทบไม่มีเรื่องสาวมาเกี่ยวเลย แต่ถ้าเธอมาอยู่ในคลิปเขาก็คือ มันก็จะเปลี่ยนกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า
เขาก็ไม่รู้ไม่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันก็อยู่ที่เธอคิดอะ แต่เขาไม่เธอไม่ต้องเอาเขาไปลงช่องเธอก็ได้แต่เธอแบบมาทำในช่องเขาอะไรอย่างเงี้ย
เอางี้ก็ได้ เธอก็ไปอยู่กับครอบครัวหัวฟ้าเลยไหมล่ะ
บ้าพวกพี่เขายังไม่รู้จักเขาเลย เขาจะต้อนรับเหรอ เธอพูดอย่างกับเธอ
ก็เดี๋ยวลองพาไปก่อนไง
พูดอย่างกับเธอเป็น หัวหน้าครอบครัว
คือเขาไม่ได้เป็นครอบครัวหัวหน้าครอบครัวหัวฟ้าหรอกแต่ว่าเขาจะพาไปเจอไงพาไปเจอพี่เนมพาไปเจอพวกพี่ทีมอะไรพวกเนี้ย
แล้วพวกพี่เขาจะโอเคกับเขาหรือเปล่า
ก็อยู่ที่พวกเขาอะไม่ได้อยู่ที่เขาแล้วตอนเนี้ยเพราะเขาเป็นน้องสุดในแก๊งด้วยซ้ำ
ก็ใช่ไง แต่ถ้าเกิดต้องทำจริงๆเขาก็ไปทำได้แต่แบบ ก็ต้องดูว่าพวกพี่เขาจะโอเคยอมรับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็ถ้าเกิดแบบยังไม่ได้ไปก็ขอแบบให้เธอมาออกช่องเขาได้ไหม แบบมาทำคลิปแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิม
เอางี้กันก็ ถ้าเธอถึง200,000 sub เดี๋ยว เขากลับมาทำได้แต่ว่าในช่องเขาอาจจะไม่มี อะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน
ได้เพราะห้องเธอถ้าเกิด แบบเอาไปมันจะไม่ตาม story อะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่
เออทุกคนก็น่าจะเข้าใจ
แต่ตอนเนี้ยเรื่องสถานะของเราอ่ะทุกคนอาจจะยังคาใจ ก็เป็นว่าก็บอกตรงๆเลยแล้วกันว่าตอนเนี้ยก็ยังคบกันอยู่แต่ว่าก็ด้วยหลายๆปัจจัยเนาะที่เรารู้กันอยู่สองคนก็นั่นแหละตามก็ FC มิวน่าจะเยอะ ทั้งในแฟนเพจทั้งใน
หรอ
YouTube ก็อยากจะบอกว่าก็ยัง คบกันอยู่ครับแต่ว่า
ไม่ค่อยได้แบบเจอกันมันก็เลยแบบ
ห่างกันอะไรเงี้ย
ห่างกันสักพักอะทุกคน แต่คือรักคนอื่นมากกว่า
แต่ว่าช่วงนี้ผมก็มาเรียนที่มหาลัยแล้วก็
อาจจะได้เจอกันบ่อยขึ้น
เจอกันบ่อยขึ้น
ใช่
แต่เนื่องด้วยงานช่องผมก็มันเยอะ มันก็เลย
มันก็เลยต้องแบบ
อ่ะ
ห่างๆกัน
นั่นแหละเอาอย่างนี้แล้วกัน
แต่ถ้าเกิดไม่อยากห่างกันเอากรรไกรมาไว้ใกล้ๆเราจะได้ไม่ห่างกันไกล
ทำไมจะได้ไม่ห่างกันไกล อ่ะเอาเป็นว่าก็สรุปเลยนะครับก็ยังคบกันอยู่นะครับยังไม่
ยังคบกันอยู่แล้วก็เดี๋ยวก็อาจจะกลับมาทำคลิปด้วยกันแต่ลงช่องมิว
ใช่แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะพาไปเจอกับครอบครัวหัวฟ้า แต่ไม่รู้ว่าเขาจะรับหัวเข้าครอบครัวไหมนะ
อยากให้ทุกคนกดติดตามถึง200,000 sub นะทุกคนไม่ไกลเกินเอื้อมเลยอีกแค่10,000เดียวเท่านั้นนะถ้าจำไม่ผิดจำไม่ได้ด้วยช่องตัวเองก็จำไม่ได้
อืม
โอเคค่ะทุกคนถ้าเกิดอยากให้มิวทำคลิปอะไรก็เม้นมาได้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งช่องมาลามิ้วด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ ถ้าอยากทำคลิปกับดีมก็200,000 sub ค่ะทุกคนเดี๋ยวดีมกลับมาแน่ค่ะแล้วก็ไม่ต้องเศร้ากันทุกคนมันเวอร์อ่ะมันดราม่าเวอร์อ่ะทุกคนโอเคค่ะทุกคนไปแล้วนะคะบ๊ายบาย